สวัสดีครับผมมาสเบสจากเบสธินกรเจรจาปรีดีครับวันนี้จะมาอัปเดตนะครับที่อุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมินะครับอัปเดตในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าได้มาทำการรังวัดที่ให้มันชัดเจนแล้วก็พื้นที่ขอบเขตต่างๆเพื่อจะทำรั้วนะครับให้เป็นสัดส่วนก็จะมาอัปเดตบรรยากาศแล้วก็เล่านู่นเล่านี่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลย ลืมบอกวัน <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่2กุมภาพันธ์ปี 2023 นะครับหรือพุทธศักราช 2566 นั่นเองครับ
One, two, three, ป้ากอยายชวด
เกาะยายทวดอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนู้น
เกาะยายทวดอยู่ตรงนี้
นี่เนี่ยต้นมะม่วง
แกงน้ำแกงจำเกาะยายทวดได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ป๊าเปิดเพลงหน่อย
ได้ครับ
ปอะอะอะป
มาทริปนี้นี่น้ำแกงร้องเพลง
อาป
ABC ได้แล้วพัฒนาการน้ำแกง คือบรรยากาศหน้าแล้งพร้อมกับไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกป้าแหม่ม ใช่ไหมครับ
ใช่
สวัสดีครับทักทายเข้าสู่รายการสิสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
เจ๊เกาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสิ
ครับ
ผมชื่ออะไรครับ
น้องน้ำแกง
ของ เจ้านักแกง
น้ำแกงพูดชัดมากเลย ในคลิปนี้น้องน้ำพริกไม่ได้มาน้องน้ำพริกเรียนช่วงนี้เรียนหนัก ซึ่งในการมาครั้งนี้เราก็ได้มาทำการรังวัดที่ให้เรียบร้อยถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วรังวัดที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อย
แล้วต่อไปเราจะออกเป็นโฉนดใช่ไหมครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับโฉนด <laughs> แล้วจะสร้างป้าเมื่อไหร่ครับ
ใช่เหรอ ก็ป้าป้ากับจะหา
เร็วๆนี้ใช่ไหม
แบบนี้
เร็วๆนี้นะครับนี่ให้มันดูบรรยากาศยามเย็น อัปเดตหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้เราไม่ได้มาอัปเดตที่อุทยานกันเลยเนื่องจากว่าในปี 2566 ตั้งแต่เริ่มต้นปีมามกราคมเนี่ยต้องย้อนเล่าแบบนี้ว่าในช่วงคเนศจตุรถีปี 2565 หรือว่า 2022 ผมก็ยังไม่ได้ไปอินเดียไม่ได้ไปทำทริป แต่ว่าหลังจากที่จบคเนศจตุรถีเนี่ยผมมีการเดินทางไปอินเดียเพื่อมีความตั้งใจอยากไปสวดมนต์นะครับอัสตาวินายักษ์ทั้ง 8 แล้วก็ไปสวดมหาราตรีนะครับที่วัดศรีมาดาดุเสหาวายกนปติ แล้วมันไปเกิดประเด็นคุยกับเพื่อนที่อินเดียคืออเดชแล้วก็วิกกี้นะครับรายละเอียดคุยเนี่ยไม่เป็นไร แต่มันทำให้เกิดประเด็นที่ผมต้องไปทำที่คเนศวรเทวาลัยกรุงเทพก็เลยตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจนมาถึงเนี่ยวันนี้ที่ถ่ายคืออันนี้วันนี้คือวันที่2 กุมภาละ ผมก็เลยเตรียมตัวในการจัดสร้าง พิฆเนศวรเทวาลัยกรุงเทพนั่นเองนะครับ
ป้าโดน
อะไรนะครับ
โดน
เดิน
โดน
<laughs> โดรนเหรอบินโดรนเหรอ
โดรนโดรน
อ๋อเดี๋ยวไปจะบินโดรนให้ดูด้วย
โดรนอะโดรน
ป๊าป๊ากำลังจะเล่าเรื่องราว
กำลังตกสวยมาก
ใช่เรื่องราวเนี่ย ก็ เราจะเปิดทำการพิฆเนศวรเทวาลัยในการอภิเษกวันที่ 25 มีนาคมนี้ ส่วนที่นี่ก็อัปเดตไปเรื่อยๆครับเพราะในช่วงนี้ 2 ปีที่เราทำการหล่อองค์อัสตวินายักษ์สวยัมภูมุรติเนี่ยตอนนี้ถึงองค์ที่ 5 แล้วก็คือองค์ศรีจินดามณีนะครับเราหล่อเสร็จไปแล้ว 4 องค์กำลังขึ้นองค์ที่ 5 ซึ่งตั้งอยู่ 8 ทิศอยู่ด้านหน้านะครับ ผมได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดหนองดง แล้วก็มีพระนะครับบอกว่ามีผู้ศรัทธาเนี่ยเข้ามาที่อุทยานด้วย แล้วก็มาจะมาไหว้พระพิฆเนศนะครับ องค์ประธานที่เราหล่อไป 162 เซนติเมตรที่เป็นองค์ทองเหลืองอะ แล้วก็อัสตวินายักษ์ที่เราหล่อกันไปเนี่ยคือองค์เนี่ยเสร็จแล้วองค์ประธานเนี่ยเสร็จแล้ว แต่ว่ายังอยู่ที่โรงหล่อที่เชียงใหม่ ผมรอทำรากฐานสิ้นปีนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำอย่างที่บอกไปว่าเราค่อยๆทำอยู่กับธรรมชาติ คือตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตของต้นไม้ ปีนี้เมษาครอบครัวผมก็จะมาปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ ปลูกต้นไม้ทำแนวทำกำแพงทำหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้มันสวยงามขึ้น
ป๊า
ครับผม คนนี้ก็เติบโตมาก ตอนมาถ่ายคลิปคนนี้คนนี้ยังพูดไม่ได้เลย ยังเดินไม่เป็นเลย ตอนนี้เป็นหมดแล้ว ไหนสวัสดีครับ ผมน้ำแกงครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ตามตาตัวไหน
ตอนนี้ถึงท่านสวดมนต์ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าได้
ก็ไม่ได้บับเปอร์
โมย
มังกมุรตี
โมย
เดรมกี
เจ้า
เดรมกี
เจ้า
ประธานมกา
นาโช
ประธานมกา
นาโช
ดาริโอเม
เดพานาโฮ
ดาริโอเม
เดพานาโฮ
วิชวกา
ตันยา
วิชวกา
ตันยา
โฮรา ฮาราฮารามาเร ดูสิเก่งขนาดนี้นะเห็นไหม แกงเก่งมากเลยนะสวดเจเดได้นะไหนสวดสั้นๆสิเจเดเจเดเอาถังเท้าก่อนลูก
เจ๊
โซนนี้คือกาเดชาคาเฟ่ คือถ้าใครไปย้อนดูคลิปแรกๆ ประมาณคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วประโยคเนี่ยกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มตอนนั้นเป็นแค่กาเนชาคาเฟ่เนี่ยตอนนั้นยังไม่เห็นภาพ ตอนนี้ผมไป set up เรียกว่าไปทำโมเดลไว้ก่อน
วันนี้จะเป็นนะ
ก็คืออยู่ที่เชียงใหม่กาเนชาคาเฟ่ set up ในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าไปเตรียมตัวไป prepare เรื่องของ สัตว์ ก็ตอนนี้ให้เขาเพาะพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นแกะเป็นเป็ด mini cow duck เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเพราะตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยมันจะเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่มาก ก่อนที่จะไปเจอองค์พระพิฆเนศเนี่ยนะมันก็เลยค่อยๆทำค่อยๆเริ่มไปนะครับ ตามแผนที่เราวางไว้ แต่ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมความสุข ศูนย์รวมพลังศรัทธา และยังมีไอเดียที่ผมวางไว้ แต่ว่าเขาเรียกว่าเก็บไว้เฟสที่3เฟสที่4ก่อน ไอเดียเยอะเหลือเกิน <laughs> ไอเดียเยอะมาก เอาแค่เฟส1ให้เสร็จก่อน องค์พระพิฆเนศนะครับ สิ้นปีนี้ตั้งใจไว้ว่าต้องทำฐานรากฐานโครงสร้างขึ้นมา และองค์ 12 เมตรเนี่ยจะต้องค่อยๆเริ่มมา 2566 2567 ต้องเสร็จให้ได้นะครับ ตรงองค์นะ แล้วก็อาคารทุกอย่างโครงสร้างทุกอย่างต้องเสร็จให้ได้นะครับ นี่คือปณิธานที่วางไว้ในช่วงสั้นๆปณิธานสั้นๆเนี่ยต้องเสร็จให้ได้นะครับ นี่เกาะยายทวด น้ำแกงอันนี้เกาะอะไรครับ
ก่อยายช่วย
เกาะอะไรนะ
ก่อยายช่วยอยู่ตรงนู้น
ตรงนี้น้ำแกงเกาะยายทวด
ไปแล้วนะ
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าจะต้องย้อนไปดูคลิปน้ำแกงเด็กๆ ใช่ไหมครับ
เด็ก
ใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนั้นน้ำแกงที่เรามาเริ่มแรกๆที่เรามีโครงการเนาะ
ไปรถที่รถยักษ์ใช้รองเท้าไม่ได้
น้ำแกงเกิดเมษาตอนนั้นมกรา
ใช้รองเท้าไม่ได้
ยังไม่เกิดเลย
ไปติดรองเท้า
ติดรองเท้าเหรอโอ
ไม่น้ำแกงไม่ใช่น้ำแกงเกิดเมษาแล้วเรามาอีกปีหนึ่งไง
้
มาไปแล้วใช้ไม่ได้
ก็คือมกราน้ำแกงได้ประมาณ8 เดือน
ไม่ตอนที่หมอลำอ่ะแกเกิดยัง
ไม่ใช่ไม่ได้ป๊าป๊าไม่ใช่ไม่ได้
นั้นยังน้ำแกงอยู่ในท้อง
ตอนนั้นตอนที่เริ่มโครงการเลยอ่ะยังไม่มีน้ำแกง
น้ำแกงอยู่ในท้อง
อยู่ในท้องอยู่
เขาไม่มี เขาปวดท้องแล้ว
ปวดท้องแล้ว ตอนนี้ร้องเพลงได้ด้วยใช่ไหมไหน A B C สิ
A B C D E F
F
G
G
H I J K L M N O P
O
Q R S T U V W X
H Y
Y N
C. Now I know I'm A B C.
9
Next time want to sing with
ไม้แหลมไม้แหลมลูก
B
เย
me.
้
ส่งยังแบด <laughs> คิดสิคิดสิ <laughs> น่ารักมากเลยเห็นพัฒนาการนี่แบบน่ารักมาก
บ
เก็บไว้ดูครับ กว่าจะมาเป็นอุทยานพระพิฆเนศนี่ก็ ทำไปด้วยความสุข ต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้น แต่ทริปนี้ผมไม่ได้มาอัปเดตต้นไม้เท่าไหร่ เพราะว่ามันยังเท่าเดิมมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่ แต่ซุ้มทางที่จะเดินไปเนี่ยคือมองไกลๆก็จะเห็นอยู่นะ เนี่ย โหไม่เห็นเลย เนี่ยซุ้มไผ่ที่จะเดินเข้าไปเจอองค์พระพิฆเนศ ดูใน 3D เหมือนเลยนะ จริงๆเนี่ยในสายตาเนี่ยเหมือนมากเหมือนใน 3D มาก ที่วางไว้ ทำอีกเยอะมากครับ เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดมันคือวันนี้รางวัดแล้ว รู้แล้ว ปกติผมจะใช้คำพูดว่า 22 ไร่ใช่ไหมอันนี้คือ ได้ที่ชัดเจนแล้วว่า 23 จุดเท่าไหร่ 23 ไร่สรุปคือ 23 ไร่ ในพื้นที่นี้ก็จะพัฒนาเป็นอุทยานพระพิฆเนศครับ ก็ ทำอย่างมีความสุขด้วยความศรัทธาแห่งพระองค์คือผมมองภาพว่าที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีผู้ที่มาเป็นครอบครัว พาลูกพาคุณพ่อพาคุณแม่มาแล้วก็มีความสุขมีรอยยิ้มยิ้มแย้มกันแบบนี้นั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ใช่จริงเปล่า
ใช่จริง
เด็กน้อยไม่โกหก แล้ววันนี้ก็จะร่ำลาด้วยบรรยากาศมุมสูงนะครับดูโดรนอัปเดตพื้นที่กันไปแล้วในคลิปนี้นะครับผมอาจารย์เบสธินกรเจรจาปีดีน้องน้ำแกงและพี่หนูนานะครับ ลาไปก่อนมาอัปเดตกันสั้นๆในหนึ่งคลิปนี้นะครับอุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมินะครับกันบดีบัปปะ โมริยา